สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรูปท่านอ่องกับท่านอ้นนะคะ แต่ที่สำคัญคืออ่ารูปปั้นนะคะท่านด้านหลังนะคะเอ่อเรียกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยที่ไม่มีแขนนะคะ ห้ามเด็ดขาดนะคะ หนูถือว่ากบฏนะคะ คนทำอ่าคนเนี้ยหนูบอกได้เลยนะ ว่าเป็นกลุ่มที่อยู่ในไสยศาสตร์นะคะ แผนล้มบัลลังก์ถ้าทำราชวงศ์ไม่มีแขนเนี่ยที่เป็นเขาเรียกอะไรนะรูปปั้นนะแขนขาดนะคะ เดี๋ยวหนูเล่าให้ฟังวันหนึ่งนะคะอ๋อเดี๋ยวเอาผิดก่อนดีกว่า เนี่ยคนที่ทำเนี่ยรูปปั้นอันเนี้ยอนุสาวรีย์เห็นไหมคะ ว่าโดดเดี่ยวแค่ไหนนะ แล้วดูสิที่มีปรากฏการณ์สีดำๆเนี่ยคืออสูรมาสิงร่างนึกออกไหมคะ แล้วรูปปั้นเนี่ยโดดเดี่ยวมากนะคะ แล้วผลงานของหนูที่รอเก้าอ่ะให้หนู เพื่อจะได้มีกินมีใช้เขาเห็นหนูลำบากยากจน แล้วเขาก็บอกว่าบ้านเมืองจะเกิดเหตุเพศภัยมากมาย เพราะมีคนขโมยผลงาน นึกออกไหมคะ อ่ะ มาตรงนี้ต่อ พอรูปนี้ขึ้น แขนขาดทำยังไง แขนไม่มี ไม่มีกิน ไม่มีใช้ เจ๊ง ไปไม่รอดนะคะ หนูไม่ได้พูดเอง วันหนึ่งหนูเดินไปถือพวงมาลัยไปไหว้รอห้าที่ไม่มีแขนแบบนี้ตรงหน้าที่ทำงาน แล้วหนูเดินไปยังไม่ถึง ยังไม่ถึงท่านเลยนะคะ ก้าวขาไปยังไม่ถึงบันได ยังไม่ถึงศาลาแปดเหลี่ยม ท่านตะโกนเลย ท่านบอกว่า มาขออะไรกูอีกล่ะ มึงไม่เห็นหรือไง แขนขาก็ไม่มี จะไปช่วยอะไรใครได้ ตัวกูเองกูยังช่วยไม่ได้เลย ฮะ พ่อปิยะด่าหนู หนูน้ำตาร่วง กำลังเศร้าๆ น้ำตาไหลออกมาเองโดยที่ไม่นึก ไม่ได้คิดจะร้องไห้หรอก มันตื้นอยู่แล้ว น้ำตาไหลพรากๆ ก็เลยไปไหว้เฉย บอกกับหนูมาไหว้ เพราะหนูในสำนึกในพระมหากรุณาธิเลิกทาส วันที่หนูไม่สบายใจหรือมีทุกข์หนูก็อยากไปไหว้ท่าน ปรับทุกข์สักนิด ท่านตะโกนด่ามา น้ำตาร่วงเลย ท่านบอกไปบอกมาเลยนะ สำนักงานที่ไหนที่มีรูปปั้นตั้งเนี้ยไปไม่รอดสักที่นึง แล้วก็ คนทำด้วย นะคะ ท่านก็ว่าเงี้ย ทีนี้หนูจะเอาผิดคนทำ อ๋อ มาดูนี่ อาจารย์สันติขาขออนุญาต เห็นภาพไหมคะ ผีตาโบอ้าปากอยู่ด้านหน้าเนี่ย นะ เห็นไหมคะเนี่ย ที่อาจารย์สันติบอกว่า ให้ผมทำแต่เพียงผู้เดียว เนี่ยค่ะตัวนี้ไม่ใช่รอเก้า อย่าแอบอ้างนะ แล้วผลงานนั้นน่ะ หนูขอโทษนะ ผลงานของหนูแต่ถูกฉีกไป มันก็เลยเป็นอาถรรพ์นะคะ ทำไมไม่บอกกัน ทำไมไม่ติดต่อ ทำไมไม่คืนผลงานมา ถามว่าอย่าอ้างนะคะ ว่าไม่รู้ รู้ค่ะ แต่ไม่อยากติดต่อนะคะ แล้วก็มีอีกหลายงานด้วยนะ เดี๋ยวกำลังเก็บอยู่ รับรองว่าให้เสมอกันทุกคน อันนี้อสุรกายมานะคะ ทำพิธีเป่าเสียง แอะ อะไรนั่นแหละประมาณนั้นแหละซึ่งมันเป็นเพลงโหยหวนมากหนูทำคลิปไปแล้วเนาะ อสุรกายแฝงร่างโดดเดี่ยวโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลอ่ะดูสิถามว่าพระเจ้าอยู่หัวทำงานทำดีทำโดดเดี่ยวเหมือนไม่มีบริวารถ้ามีบริวารเนี่ยก็จะต้องเอามาวางใกล้ๆจะได้มีบริวารรับใช้ซื่อสัตย์แต่นี่โดดเดี่ยวเลยค่ะเหมือนบริวารทรยศน่ะให้ใครไปเขาก็ด่าไม่ใช่และแถมเขาจะกลับมาทำร้ายด้วยอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องทำให้ท่านมีหลังคาถ้านั่งสบายๆพื้นที่กว้างๆไม่ใช่จำกัดท่านเหมือนศาลพระภูมินะคะบางทีมองแล้วเหมือนอะไรก็ไม่รู้เนาะสูงๆยาวๆที่เขาไว้ใช้พิธีในวัดน่ะ อันเนี้ยไม่ดีเลยอาถรรพ์มากนะท่านก็บอกร้อนร้อนร้อนแล้วก็ยืนแบบพื้นที่ไม่มีให้ก้าวขาเลยไม่ถูกนะคะอันนี้ไม่ถูกราชวงศ์เหมือนโดนบีบแล้วทำแขนขาดก็ไม่ได้นะเหมือนสาปแช่งราชวงศ์หนูถือว่าคนทำกบฏนะขอโทษนะหนูพูดจริง ขออโหสิกรรมนะคะสวัสดีค่ะใครโกงไปรับกรรมด้วยสวัสดีค่ะมีกรรมดีก็กำไรนะคะถ้ากรรมไม่ดีกรรมอะไรเอ่ย